ผู้บัญชาการกองกำลังนเรศวรค่ะลงพื้นที่วางมาตรการเข้มสุดขีดป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ประสานเมียนมาเฝ้าระวังคนหนีข้ามแดนค่ะ
พลตรีอุกิจ นุชกำแหง ผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่สี่ในฐานะผู้บัญชาการกองกำลังนเรศวรเดินทางลงพื้นที่ชายแดนไทยเมียนมาที่บ้านวังตะเคียนตำบลท่าสายลวดอำเภอแม่สอดจังหวัดตากหลังจากที่พบว่าจุดดังกล่าวมีชาวเมียนมาและชาวจีนลักลอบว่ายน้ำข้ามมาในเขตไทยค่อนข้างมากโดยมีการสั่งกำชับให้เจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงวางกำลังกระชับพื้นที่ตลอดแนวชายแดนและจุดเสี่ยงให้เพิ่มกำลังเต็มอัตรานอกจากนี้ยังได้เดินทางไปให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ทหารที่ประจำจุดตรวจหน้าด่านพรมแดนสะพานมิตรภาพไทยเมียนมาแห่งที่สองซึ่งเป็นจุดคัดกรองรถของเมียนมาที่เดินทางเข้ามารับสินค้าฝั่งไทยพร้อมเน้นย้ำให้ปฏิบัติตามกฎอย่างเคร่งครัดโดยรถส่วนบุคคลให้มีคนขับได้เพียงคนเดียวรวมทั้งมีการคัดกรองตรวจวัดอุณหภูมิคนในรถทุกคนหากมีความผิดปกติให้ส่งโรงพยาบาลทันที พลตรีอุกฤษ นุชกำแหงผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่สี่กล่าวว่าในวันนี้ได้สั่งการให้เจ้าหน้าที่เพิ่มมาตรการดูแลชายแดนและจุดล่อแหลมต่างๆรวมทั้งสั่งให้มีการลาดตระเวนตลอดเวลาโดยบูรณาการร่วมกับทุกภาคส่วนและชรบ อส กำนันผู้ใหญ่บ้านให้ช่วยเป็นหูเป็นตาเฝ้าระวังคนแปลกหน้าที่ลักลอบเข้ามาและยังได้ประสานกับทางเมียนมาให้ช่วยเฝ้าระวังคนลอบหนีเข้าเมืองอีกทางหนึ่งด้วย
นายกรัฐมนตรีนะในฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมแล้วก็ท่านผู้บัญชาการทหารบก รวมทั้งท่านแม่ทัพภาคที่สามได้ได้ได้เน้นย้ำให้เพิ่มมาตรการคือจริงๆแล้วของเราก็คือทหารก็คือการลาดตระเวนกับ ความถี่ของการลาดตระเวนรวมทั้งจุดตรวจความละเอียดรอบคอบของจุดตรวจ ว่าการตรวจค้นความ ที่ซุกซ่อนคนซุกซ่อนมาในในด่านหลักที่จะเข้าเข้าพื้นที่ภายภายในโดยเฉพาะใน จุดตรวจหลักคือด่านห้วยหินฝน ในส่วนนี้เราก็จะมีตรงที่ด่านห้วยหินฝนเราก็จะมีชุดในเรื่องของการลาดตระเวน พวก ดักจับพวกที่อ้อมผ่านด่านอย่างเงี้ย แล้วก็สิ่งสำคัญที่สุดนะครับตอนนี้ก็คือเรื่องของการบูรณาการหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ทั้งตำรวจภูธร ทั้งตชด ทหารหลัก นะครับแล้วก็ชลบ ในส่วนนี้ เราบูรณาการกันเนื่องจากท่าน ผู้ว่าในฐานะของผอ.ผู้อำนวยการศูนย์สั่งการ ชายแดนประเทศเพื่อนเพื่อนบ้านเมียนมาจังหวัดตากเนี่ยในส่วนนี้เราเราสามารถที่จะใช้อำนาจของท่านผู้ว่า ในการสั่งให้มาร่วมกันลาดตระเวน นะครับก็ทำให้เรา ทหารหลักที่เดิมกับตำรวจทหารพรานอะไรพวกนี้ มีกำลัง ปัจจุบันก็เพิ่มขึ้นก็คือมีตำรวจภูธรเข้ามามีชลบเข้ามา รวมทั้งให้ได้ให้กำนันผู้ใหญ่บ้าน ฝ่ายปกครองเนี่ยได้แจ้งกับ ลูกบ้านว่าถ้ามีคนแปลกหน้ามาให้แจ้งเจ้าที่ในการดำเนินเข้าดำเนินการเพราะนี้เนี่ยผมคิดว่า เพิ่มหูตาให้กับเจ้าที่เนี่ยมันจะทำให้เราสามารถที่จะสกัดกั้นได้ได้ดีครับในส่วนนี้
ในส่วนของความร่วมมือกับเพื่อนบ้านล่ะครับ เรามีการ
ก็เราก็ ในส่วนของ ที บี ซี เราก็ได้ประสานกับ ที บี ซี ฝ่ายเมียนมานะครับโดยทางผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจ กรมทหารราบที่สี่ในฐานะประธาน ที บี ซี ฝ่ายไทยเนี่ยได้ขอความร่วมมือแจ้งเขา ให้ในเรื่องของการสกัดกั้นคือบอกว่าห้ามไม่ให้คนเขาข้ามเข้ามา รวมทั้ง แจ้งโทษหากเขาเข้ามา หาฝ่าฝืนกฎหมายไทยนะครับ